บ้านนายฝรั่งอาทิตย์นี้เสิร์ฟความฮาแบบจัดหนักกับแก๊งเพื่อนซี้ดีกรีพระนางที่ต้องประจันหน้ากับซุปตารับเชิญขาประจำ
ราชาและราชินีแห่งฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ อีกคนหนึ่งถ้าคุณเลือกได้เพื่อดึงพวกคุณและทีมคุณลงมาต่ำ คุณจะเชิญใครมานั่ง
ถ้างั้นนึกแล้วมีอยู่คนเดียวเลยนะ
มีชื่อเดียวเลยนะ
ชื่อเดียวชื่ออะไรครับ
เสนาหอย
หอย
โอ้ยโอ้ยอัปมงคลอัปมงคล
กูมาตั้งแต่เจ็ดโมงนะ กูรอแต่งตัวกูรอกูรอถ่ายอยู่ข้างหลัง
อ่า
ครับ
พอกูไปถ่าย
เออ
มึงก็จะถ่าย
เดี๋ยวก่อน ไปถ่ายไปถ่ายรูป
และมาเอาใจช่วยหนุ่มเด่นคุณที่ถูกแซวตั้งแต่เกมยังไม่เริ่ม
เออลี่ใครอ่ะ
จีไงมึงจำจีไม่ได้เหรอ
จีสุดที่รัก
เล่นโฟคิงดีอนงก็เล่นดี
เออ
เฮ้ยอยากเจอแล้วอยากเจอตั้งนานแล้ว
ได้เจอได้เจอเซลฟี่ไหมเซลฟี่ไหม
โอ้ยอยากเจอ
โอ๊ยตายแล้ว
เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
อ้าวมาพวกเราถ่ายรูปจีหน่อยแล้วเร็ว
จีจี จีจีโฟหน่อยจีโฟหน่อย
โอ้โห
ด้วยหนึ่งสองสามเรียกสองสามสี่
สนุกกันวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม ตั้งแต่เวลา หกโมงยี่สิบนาทีเป็นต้นไป